สวัสดีนะครับผมอยู่กับช่องไอ้หนุ่มรถไถซิ่งนะครับ วันนี้มาไถ มาคาดนานะครับ ไถสองคันเนาะ มาดู พลัง RT90 นะครับ ติดสติ๊กเกอร์155นะครับ เดินเครื่องรอบต่ำๆนะครับนี่ อันนี้ตอนนี้กำลัง คาดนะครับคาดแบบแนวขวางนะครับ เมื่อวานก็ หมดเงินไปนะครับ 3,000 กว่านะครับรวมค่าช่างด้วยแล้วก็ซื้ออะไรเนาะ เปลี่ยนปลอกลูกสูบแหวนใหม่นะครับ เปลี่ยนหมดทุกอย่างครับ ต่อไปจะใส่ท่อเดิมแล้วครับ <laughs> ว่าหนึ่งก็มันก็กินแหวนด้วยนะครับ ว่าต่อไปก็จะกลับมาใส่ท่อเดิมนะครับ กลัวเสียเงินอีก <laughs> ก็ส่วนมากไม่ค่อยได้คาดนานะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปอะไรลงเลยครับ ทำเครื่องมาใหม่นะครับแรงกว่าเดิมครับ วันนี้ลง2คันนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนล้อกลับบ้านนะครับ ก็เสร็จแล้วเนาะ นี่ครับก็เสร็จแล้ว โอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปดูจอนี้กันครับ เอา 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 บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ